สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารวมข่าวเหล่าดารา ในปี 2563 ที่ผ่านมานี้นะครับ จะมีใครบ้างนั้นก็ตามไปดูกันเลยนะครับ หยางจือกับชุดออกงานคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ช่องตงฟางทีวี คืนที่ผ่านมานี้คำว่าจือในชื่อหยางจือนั้นแปลว่าสีม่วง ดังนั้นคืนนั้นนางเลยใส่ชุดสีม่วงตามชื่อมา สำหรับปี 2563 ที่ผ่านมานี้ น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นปีทองของหลี่ชิ่น เธอมีผลงานออกมาให้พวกเราได้ชมอย่างตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียว ทั้งงานใหม่และงานเก่าที่ได้ฤกษ์ออกจากโหลดองที่ล้วนแต่ทำเรตติ้งอยู่ในระดับที่น่าพอใจทั้งสิ้น และสำหรับค่ำคืนของบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เธอมีคิวร่วมโชว์ที่เวทีของสถานีโทรทัศน์เหวยจิ้งทีวี แล้วก็คงเป็นค่ำคืนที่พวกเราชาวเน็ตแฟนคลับศิลปินจีนทั้งหลาย ที่ได้ชมศิลปินคนโปรดหลายๆคน ไปร่วมโชว์ตัวร้องเพลงบนเวทีที่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ต่างๆของจีน ไม่ว่าจะเป็นหูหนานทีวี เจ๋อเจียงทีวี เป๋ยจิงทีวี ตงฟางทีวี อันฮุยทีวี เจียงซูทีวี กวางโจวทีวี หวินหนานทีวี และกับอีกหลายช่องกันอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับหลี่ชิ่นและหวังต้าลู่ก็โพสต์รูปขำๆอำกันเล่นนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามซีรีส์ของพวกเขาด้วยนะครับ กับหมาป่าจอมราชัน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานและเข้มข้นอยู่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับหลิวซือซือนี่ก็ในนิตยสารวอนเดอร์แลนด์ฉบับเดือนมกราคม 2021 ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับใครสนใจก็ไปหาได้นะครับ โมโม่เหมาเสี่ยวถงที่มาเก๊า โมโม่บอกว่าตำแหน่งตอนนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศแค่นี้ทำอะไรเธอไม่ได้หรอก รวมชุดเดินพรมแดงของตีลี่เรอปา ในช่วงหลังๆมานี้ดูเหมือนเธอเรอปาจะปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นแนวเซ็กซี่มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเธอรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่ชุดอะไรก็น่ารักแล้วก็สวยอยู่ดี ซีซี หลิวอี้เฟยระยะนี้ดูเธอจะอวบขึ้นมามากนะครับ แต่เธอก็ยังดูสวยและก็น่ารักเหมือนเดิมอยู่สำหรับแฟนๆของเธอละครับ คิดว่ายังไง กับการที่เธออวบขึ้นแล้วก็รูปร่างเป็นอย่างนี้ หลิวอี้เฟยในชุดเกาะอกสีดำก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็กำลังถ่ายแบบอยู่ ข่าวว่าซีซีดูจะไม่พอใจเนื้อหางานบางส่วนนะครับ เธอลุกขึ้นชี้นิ้วสื่อสารกับทีมงาน จากนั้นก็ลุกไปนั่งพักผ่อนอยู่เป็นชั่วโมงจึงกลับมาถ่ายทำอีกนะครับ วันนั้นก็วุ่นกันอยู่เกือบถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะครับ งานถึงจะถ่ายเสร็จ เพราะว่าหลิวอี้เฟยน่ะ เธอจะเป็นคนตรงและชัดเจนนะครับ ถ้างานผิดแปลกไปตามแบบที่สื่อสารกันไว้ทีแรก เธอก็จะไม่โอเคเลยนะครับ หยางจือเหวินหรือเหวินเหวินเกิด 7 ตุลาคม 1999 เป็นสาวเมืองหลวงปักกิ่ง น้องไม่ใช่ดาราหน้าใหม่นะครับ แต่ก็เป็นดาราเด็กมีผลงานมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบแล้ว และก็แสดงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าใครสนใจเธอก็ไปติดตามในซีรีส์ได้นะครับ ใน A Love So Romantic นะครับ ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ ซึ่งก็ฉายไปแล้วเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ทาง VTV ครับ ก็ขอแนะนำให้ไปติดตามดูน้องกันได้นะครับ ถังเยียนผมม้าในงานเดินพรมแดงที่เซี่ยงไฮ้เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี้นะครับภาพเซลฟี่ของเจ้าลี่อิง อูเชียนที่งานเดินพรมแดง ภาพเซลฟี่ของหยวนปิงเหยียน ปลายปีที่ผ่านมาก็มีงานเดินพรมแดงเยอะมากๆ และงานเดินพรมแดงเธอก็มีกับเขาเหมือนกันนะ ได้รับรางวัลอีกด้วย สำหรับหยวนปิงเหยียน อูเซวียนอีกับชุดเดินพรมแดงที่งานเมื่อกลางเดือนธันวาคมปี 63 ที่ผ่านมา ท่านอาซาลาเปาเฉินเหยียนซีปรากฏตัวในรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งในสภาพหน้าบวมเอวหนาท่ามกลางข่าวลือว่าเธอท้องลูกคนที่สอง ซินจือเลยกับงานอีเวนต์ของเธอ ซ่งอี้ฟ่านรั่วรั่วกับชุดเดินพรมแดงของเธอ จางอวี่ซีหลิงหลง ในโฆษณา OSM ครับ ส่วนกูลี่นาจาสองรูปแรกก็คือกูลี่นาจาจะเป็นหน้าสดนะครับ ส่วนรูปที่3ก็เป็นการแต่งหน้าตามปกติของเธอนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างหน้าสดแต่งหน้าสวยแตกต่างกันหรือเปล่า ชุดแบรนด์เนมระดับไฮเอนด์จากสาวๆ อย่างเช่นฐานซงวิน หยางมี่ หยางอิง หรือเองเจล่าเบบี้ หนีหนี หลิวอี้เฟยกับแบรนด์เครื่องเพชรจากปารีส เธอสวมแล้วเหมือนกับเจ้าหญิงเลย หวงหยางเตี้ยนเถียนอดีตดาราเด็กที่เคยรับบทเป็นนางเอกตอนเด็กๆมาแล้วมากมาย ปัจจุบันน้องก็อายุแค่ 12-13 ปีเองนะครับ อนาคตว่าที่นางเอกอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็เฝ้ารอดูติดตามชมผลงานของน้องกันต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับสาวๆชุดสวยๆในปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ ก็เอามาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอามาได้แม้แต่ทุกคนนะครับ ใครสนใจคนไหนก็ไปติดตามหากันเองได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีพอประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าถ้าจะมีภาพสวยๆหรืออะไรอีก ก็จะเอามานำเสนอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ